การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย และเปิดตัว 4 พรีเซนเตอร์ต่าง gen พร้อมรวมโปรโมชั่นสุดพิเศษมากระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวปลายปีนี้ 30 ตุลาคม 2567 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย งานนี้ได้ 4 เซเลบริตี้ครอบคลุมนักท่องเที่ยวทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยววัยเก๋ากับป่าเต็ดยุทธนา ตัวแทนกลุ่ม Active Senior ท่องเที่ยวแบบครอบครัวไปกับกายฮารุ และลูกๆ ตัวแทนกลุ่ม multi generation ท่องเที่ยวในมุมมองของสาวรักสุขภาพ อย่างวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชตัวแทนกลุ่ม Gen Women หรือจะออกเดินทางสร้างประสบการณ์ใหม่ เติมเต็มแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง แบบเจ้านายจินเจตตัวแทนกลุ่ม Gen Z ภายในงานยังมีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย และเหล่าพรีเซนเตอร์มาร่วมพูดคุยถึงความประทับใจ ที่ได้ออกเดินทางท่องเที่ยว และปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากเจ้านายจินเจตมาสร้างสีสันภายในงานอีกด้วย
คือเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว คือจ๋าก่อนหน้านี้จ๋าทำคลิปเป็นพวกรายการท่องเที่ยวแต่ว่าพอตอนหลังอะจ๋าก็จะเน้นเรื่องออกกำลังมากขึ้นคราวนี้คนก็เลยแบบมักจะเห็นในการที่แบบจ๋าดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไปเที่ยวเนี่ยมันก็มีทั้งการไปเที่ยวแบบมีความสุข แล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วย เที่ยวแบบ wellness
ผมว่าจริงๆมันก็เป็นการเติมความสุขให้กับเราอย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าถ้าทุกคนจริงๆทุกคนมีเรื่องเครียดกันแหละครับแล้วก็มีงานที่ต้องทำแล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมเที่ยวกันแล้วก็มาถึงปลายปีและฉลองกันนิดนึงแล้วก็ สุขทันทีปลายปีต้องเที่ยวไทยครับผม
แล้วความสุขของพวกเราในการเที่ยวอ่ะคือการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา คืออย่างพี่กายกับฮารุสมัยก่อนเราเที่ยวกันสองคนก่อนมีลูก เราก็จะเห็นมุมมองในจังหวัดนั้นเป็นมุมมองของแฟน แต่พอเรามีลูกเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มหากิจกรรมที่เหมาะสำหรับครอบครัวเหมาะสำหรับเด็ก เราเลยมารู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะในหนึ่งจังหวัดอ่ะมันสามารถตอบโจทย์ให้คนทุก target ได้หมดเลย เพียงแค่เราอยากจะไปเที่ยวแบบไหนจังหวัดนั้นนะคะรู้เชื่อว่ามีเสิร์ฟเราหมดค่ะ
เวลาเราไปเช่นเวลาเราไปในบ้านไปที่ของเขาอย่างเงี้ยครับเราจะพยายาม ลองกินใช่ไหมลูกเราจะกินในสิ่งที่คนพื้นที่กินใช่ไหมครับหรือว่าเล่นเห็นเขาเล่นอะไรเราก็อยากจะเล่นนะล่าสุดลูกเล่นอะไรกัน
ครับ
ลูกสะบ้าครับ
ซาบ้าใช่เล่นซาบ้ากับคนพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
แล้วกินลูกมีกินอะไรแบบที่คนพื้นที่กินไหมตอนนั้นเอเดนกินอะไรลูก ซาชิมิใช่ไหมซาชิมิอะไร
อ๋อซาชิมิ
เนื้ออะไรลูก
เนื้อควาย
อีกอันหนึ่งเลยคือตอนนี้ของแคมเปญเราคือสนับสนุนเรื่องแบบสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยเราสุขทั้งปีเพราะที่นี่ประเทศไทย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยังได้รวบรวมโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับสินค้าและบริการท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการกว่า 200 ราย รวมทั้งส่วนลดค่าที่พักจากโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการอีกเพียบ ทั้งหมดนี้รวมไว้อยู่ในเว็บไซต์ www สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย .com โดยสามารถเริ่มจองกันได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม และสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 กันเลยทีเดียว และยังได้ลุ้นโชคทันทีปลายปีเที่ยวไทย รับ voucher โรงแรมที่พัก สปา อาหาร มูลค่ารวมถึง 1.5 ล้านบาท เที่ยวปลายปีนี้อย่าลืมเข้าไปเช็คโปรโมชั่นได้ที่เว็บไซต์ www สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย .com ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Amazing Thailand หรือโทร 1672
ใครที่นึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนนะครับ แน่นอนว่า จริงๆที่เราบอกว่าสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยเนี่ยมันมีทั้งสุขทันทีปลายปีเที่ยวเหนือ
ครับ
สุขทันทีปลายปีเที่ยวใต้
ฮะ
สุขทันทีปลายปีขึ้นภูเขา หรือสุขทันทีปลายปีลงทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้อยู่ในเว็บไซต์ที่เราเตรียมมาให้แล้วนะครับ ก็คือสุขเว็บไซต์ สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย
สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย
.com นะครับ
.com นั่นเองนะฮะเริ่ม
มีทั้งรายละเอียดแล้วก็ โปรโมชั่นต่างๆ พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มได้ทันทีเข้าปุ๊บเที่ยวปั๊บ